cobeco นะครับ cobeco 104นะครับผมนี่ผม ทางนี้เลยเนี่ย มาทางนี้ทางนี้ อีก อีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง ให้มันบุดรถเห็นน่ะ
เนี่ยนะ ยกกีครับ
ยกขึ้นยกขึ้น ไปไป
ยกกีถามไปเลยยกไป
เอาตรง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 ไม่ต้องหันนิ่มครับ
ไม่นอนเดี๋ยวมายุ่งเขา
04ครับ cobeco ครับก็รุ่นนี้30กว่าปีครับแต่สภาพได้อยู่
ไป เอามาถอดเร็วเช้า
โอเค มันจะ
เอาเบอร์ 14ไหม
ก็เลย
แต่นี้ก็จะ
ดี
ทำงาน
อันนี้ทำอะไรต่อเนี่ย
ใจเย็นเดี๋ยวไปไม่ได้เดี๋ยวไปทานให้มาบ่ผิด
บอ
ไหนตรงไหน
นี่ขามันมีนี่
นี่ โอ
14ตัวเดีย้ว
สายมันไปไหนเรา
ตอนนี้เราจะมาทำแอร์นะครับทีมงานช่างนี้ เป็นแอร์แมคโครนะครับ แอร์ไม่เย็นครับน้ำยาแอร์หมดเพราะว่ามันรั่วแตก
บ่ต้องเขย่ามันบอกแค่เรียง
เดี๋ยวเราจะมาเติมน้ำยาแล้วก็
โอ้ถอดน็อตยัง นะ นี่ถอดติดตะปู
นี่ครับนี้หูมันหักครับเราเชื่อมเสร็จแล้วก็จะ ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะ
ไป
อันนี้นะทอดกองมาล่างเนี่ย
มา
ต้องใส่มันไก่
บ้าหลังไหนล่ะ
ช่าง
ตอนนั้น
ออกมือเพชรมึงออกนี่
ทอดกองมาเป่า
ฮะ
เจ็บตา
เดี๋ยวมาดูดิ
เอาคลิปตรงนั้นพวก
ไม่ต้องตอนน้อยไม่ต้องถอดนะพอเป่าแค่เคาะแค่ใหญ่ไป
อันข้อเฉยเนี่ย ข้อเฉยน่ะ
นี่ฝั่งลง
ไหนลองข้อดูมันมีป่ะ
สายคีบตรงนี้
โอ้ฝุ่นเนี่ยฝุ่นเนี่ย
กูมีอยู่นั่นวะ
เอาตัวออกมา
ไม่ค่อยหลาย
นี่มีฝุ่นนะครับเนี่ยนี่เห็นเลย
ไม่ค่อยหลาย
กล้องก็เห็นว่าเองมองไม่เห็นเนี่ย
เนี่ย
เออนี่กล้องเป็นมุนๆไปเลยเหรอ ครับ
คืนหรอวะ
ก็เอาฝุ่นออกนะครับเรา ไปทำงานมาเราก็ต้องมาเคาะเอาฝุ่นออกครับ อันนี้ใช้ขาเคาะครับ
อู้
โอ้
เนี่ย
ยิ่งเคาะยิ่งมาครับเต็มเลย นี่ครับ
ไม่ขึ้น
รองเท้าโคอย่าไปทายวะอาย
โอ้ยเขาใส่กันติดในยูทูบ
เอาก็จะทำลง
เอาเองฉุกเฉินเนาะ
อันนี้นี่ปั๊มยังไม่มีครับก็ใช้เทคนิคครับนี่ปล่อยเทคนิคออกนะครับ ช่างพีทนะครับ
เอาข่าวก็อายเขา นี่เลยก็
มันออกจริงนะครับนี่ครับดำนะครับนี่ครับ นี่ครับถ้ามือเคาะไม่ออกนะ
นั่นแหละ
มือเคาะไม่ออกนะครับ
เลยทีนี้
นี่ครับ ของแท้ของแท้
นี่แหละ
นี่ครับ อันนี้เทคนิคนะครับเทคนิควิธีการทำความสะอาดหม้อกรองนะครับแมคโคร เราก็ใช้รองเท้าเคาะออกได้ครับไม่มีเครื่องเป่าก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เกล็ดเล็กเกล็ดน้อยครับ ดูครับดู เป็นฝุ่นครับเป็นฝุ่นนะดูนะ
เดี๋ยวเลย
เป็นฝุ่นนะครับ แค่นี้ครับสะอาดละเรียบร้อย
อ๋อมันขาด
นี่ครับ นี้เราจะมาอ
บอยมันราวเลยจะออกไว้
อกอะไรนี่ ไหน ไหน ตรงไหน
เลยออกไว้ก่อนเดี๋ยวลงทงน้ำมันไม่มีไฟ
โหมันเล่าอย่างงี้เนี่ย
แล้วก็
ครับเล่าอย่างงี้
ใส่ขาแอร์แล้วพวกนี้ก็จะขุดเนาะ
ครับ
อืม
ล้างเดี๋ยวเราออกให้มันแน่นนะครับนี่ก็ เก็บงานก่อนครับเดี๋ยวเขาทำงานพรุ่งนี้ครับเดี๋ยว
แล้วเรียกงานอย่างเดียวเนี่ย
เต็มที่แล้วครับพรุ่งนี้ อันนี้ทำอะไรเนี่ย อู้เจ็บอ่ะ
ขัน แผ่นล็อกเอ
ล็อกแอร์ครับ
คอม
คอมแอร์ ออกเส้นแล้วบ่ในที่ออกเมื่อกี้นะ ขันเข้าไป ต้องล็อกแน่นๆนะแตก อันนี้ไม่ใช่ธรรมดานะครับเนี่ย ช่างมืออาชีพนะครับ ทีมงานนี้ เป็นทีมงานครอบครัวนะครับ นี้มือโปรนะครับขับรถแมคโครเดี๋ยวจัดให้ดูนะครับ อันนี้ช่างซ่อมบำรุง ไม่ธรรมดานะครับเนี่ยช่างพีทครับช่างพีท
สายนั้นมันไปทางไหนนะเกาะ
อันนั้นช่างเชื่อมครับ ฮะ
สายอันนั้น
สายอะไร
สายที่เขาคอมน่ะ
นี่ดิ นี่
โมเมนต์นี่เชือก
สายคอมนะครับนี่ แบนๆนี่เสียบใส่เลย อันนี้สายแอร์นะครับสองอันนี้สายแอร์ เดี๋ยวเราจะมาเติมแอร์กันครับนี่ไม่ธรรมดานะครับนี่ทีมงานนี่
ทุกอย่าง
ครบเสร็จแล้วครับ
มันลื่นครีมล็อก ผมอยากครีมล็อกเองไป ไม่ไหวครีมล็อกอะไรเงี้ยนี่
ว่ากิมลอกเองล่ะ
มันหลุยหมดเหรอ เอาก็บอกว่าแจมา
ฮะ
นารถ
เออ14ปากตายไหม
บ่แจมา
หัวไม่มีสับ
กดเลยกดเลยครับติดโซแลกไปสักนิดนึงครับมันไม่ออก จวกจวก
เขาเรียกโซแลกเหรอบ้านเองเรียก
นี่
มันต่างกันยังไง
เฮ้ยเบาๆอย่าให้ฮักได้ตัวนะฮักไม่ออกเลยนั่น <laughs> โอเคครับ ครับ อันนี้น็อตไม่ออกต้องโซนิก โซนิกนี่โซนิกว่ะ
โซนิก
ตัวนี้
โอ้โซนิกว่ะฮะเออเดี๋ยวโซแลกโซแลกอยู่นั่นแหละ
อืม
รถแรกเป็นยังไง
<laughs>
โอ้ของก็ดีจริงๆ
เอา
ได้กะ
อืม
ออกเลย
ขีดปั๊บปั๊บเลยเหรอออกเลยเหรอ สอมเครื่องตั้งฝากับโซนิกนี่เนี่ย ก็เอาบ่ออกขีดไปแป๊บเดียวนั่นแหละขาดเลยหัวน็อต <laughs> กัดระเบิดระเบิดเลยเหรอ โอ้ แรงโหดจังวะ
ชีวิตเดียวขาดเลย
นะ
รายการเลย
การได้เนี่ย
บ่พูดถึง
นี่เขาเรียกคนไม่ทันหมูอะ
เครื่องซักผ้าขีดบ่ออก หมุนบ่ออกขีดเท่าแรกก็ไฟโอ้ออกดีแทบขาด หามเงยวะ ครับ ครับนี่ก็จะวาง เรียกอะไรผิด
คอม
คอมแอร์นะครับคอมแอร์เข้าไป แล้วก็ต้องหาลายครับเพราะว่าตัวนี้แอร์ มันหลุดนะครับกระเด็นใส่ใบพัดแตกหมดเลยครับแล้วก็มาทำการแก้ไขใหม่นะครับ ตอนนี้มาถึงช่างแล้วไม่ต้องกลัวนะครับได้ทุกรูปแบบนะครับ ใบแตกนะครับนี่ใบแตก ไม่ดูนะครับใบแตกหมดเลยครับ นี่ก็แตกนะครับแตกทุกใบเลยครับแอร์ตกใส่
นกอบนอตัวนั้น
นี่ครับ
มันต้องตัวนี้
ทีมงาน ลำเป็นมาศนะครับเป็น ทีมงาน
ว่ามันยาว
ครอบครัวนะครับ
เขาหมุนออกมันเหลือแค่นี้
แล้วครับตอนนี้เราก็
หันลำโพงก็สู่จอแม่นบ่
มาใส่แอร์กัน <laughs> นี่ครับช่าง นี่ เราทำงานครับช่างภูมิช่างพีทนะครับทีมงานเรานะครับ ก็ใส่น็อตเข้าไปนะครับตัวนี้เป็นคอมแอร์นะครับแล้วก็
ไอ้ช่างก็ไม่ได้อย่างหนึ่งก็จะเอาอย่างหนึ่ง กูละเซ็ง กี่ว่าจะเอาแต่
คือเลย กูไม่ได้พูดมึงก็มั่ว
มึงโอ้ยมึงอย่ามาว่ามั่วเลย
กูถามมาทำไมไอ้นี่มันคือโคนแล้วเขาเลยบอกมันบ่เนียน
ครับตอน นี้ช่างเริ่มมี
บอกมึง
<laughs> ปากเสียงเล็กน้อยแล้ว
มึงก็บอกว่ามึงถอดก่อนเดี๋ยวก็ใส่ทีหลังใส่สายพานก่อนมึงบอกเนี่ย
เปิดแอร์นะกูเปิดแอร์ก่อน
เออ
ตอนนี้ช่างเริ่ม
อันนั้นเขาพูดคนละเรื่อง
คนละทางกันนะครับช่างพิษกับช่างภูมิ
ถอดก่อนไหมล่ะ
เขาพูดคนละเรื่อง
เนี่ย อันนี้ช่างภูมิ
แล้วกูก็เจนที่ออกเลยใคร
เขาคนละเรื่อง
ถอด
ขาทั้งคืนก็ได้วะ
สายพานแอร์นะครับ
นั่นเห็นแบบมึงเขาคนละเรื่องกันยังไม่เข้าใจเลยนะ
อันนี้น็อตหลุดไปรอบสองครับ
พูดอีกไม่ใช่
วิธีการเอาน็อตออกจากหลืบนะครับ
ไม่ลืม
ให้ภูมิดึงดูน้ำมันเครื่องดูไหนมันอยู่ตรงไหนพี่ตรงแระมึงนั่นแหละ
นี่ครับเดี๋ยวเช็คระบบนะครับพรุ่งนี้เราจะลุยงานกันครับ
นั่นน่ะ
กูจะได้ลุย กูจะลุยบ้านแล้ว
ก็เราจะมาแว็กนะครับแว็กน้ำยานะครับ นี้ต้องไปเลขที่เลขศูนย์นะครับถึงจะอยู่นะครับ
ดูยัง
ตรงๆนะเข็มต้องเต็งเลขตรงเลขศูนย์นะครับไอ้ตรง ติดลบศูนย์นะครับ ถ้าเข็มไม่อยู่นะครับมันจะมาเลขศูนย์นี่แสดงว่า เราอัดข้อต่อไม่อยู่นะครับ
เอาน้ำใส่แฟบมาจุ่มดูโฟม
ว่า เดี๋ยวเราก็จะเติมน้ำยา R134 นะครับตัวนี้เป็นน้ำยา ครับ
ไม่เจ้าไม่เคยเอายาดมให้มันดม
ผมทีมงาน ครับก็ตอนนี้รื้อกระท่อมนะครับเพื่อจะถมดินเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า วันนี้นะครับเราจะทำอะไรกันนะครับ ขอบคุณเพื่อนที่ติดตามนะครับ ทีมงานเรารื้อนะครับ มีช่างภูมินะครับมีอยู่ข้างบนนี่ไง ช่างมืออาชีพ กำลังรื้ออยู่ ทีมงานเราไปมากนะครับ รื้อกระท่อมนะครับ บรรยากาศตอนเช้านะครับช่วยกัน นะครับน้องภูมิมากินมะม่วงอยู่บนหลังคานะครับ <laughs> เนี่ยสุดยอดเลยพวกเอ้ย ครับนี่ครับเรากำลังเลื้อนอยู่ครับช่างหาไม้เหยียบลงใคร มันที่ตก <laughs> เดี๋ยวมันจะรู้ <laughs> มันจะง่ายโพดนะ ครับผม อันนี้ผมทำไอ้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไว้นะครับเดี๋ยวเอาไปใส่ต้นไม้ เดี๋ยวเราก็จะมารื้อนะครับแล้วก็ทำเพิงยก เดี๋ยวมาติดตามผลงานทีมงานลำไปมานของเรานะครับ ถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนได้ดูนะครับมะม่วงอ่อนๆ เดี๋ยวโกบิโก้มาลงนี้ครับนี่เราก็รื้อ กระท่อมน้อยออกแล้วครับเดี๋ยวเอารถมาจอดนี้เสร็จแล้วจะถมดินตรงนี้ครับเดี๋ยวก็มาดูการทำงานของ cobeco sk04 นะครับว่ามันเร็วหรือว่าแบบไหนนะครับ นี่ช่างพีทก็น่าเป็นคนจัดการขับเองนะครับ ไม่เปิดแอร์ เดี๋ยวเราลงนี่ครับ ปุ้มนะปุ้ม
ว่าจะเดินถอยหลังดีกว่า
ครับ เดี๋ยวเราจะเอาแบคโฮไปจอดนะครับแล้วก็ เดี๋ยวมาดูการทำงานของ SK04 นะครับ นี่ก่อนเราจะทำงานเราต้องให้ พระเฒ่าผู้แก่นะครับผูกมัดแขนให้เจ้าแมคโครตัวนี้นะครับ เพื่อความ ปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวดูครับ นี่จะขุด เราจะขุดไอ้เสาที่มันหักออกนะครับเพราะว่า เขาไม่ให้เอาไว้นะครับต้องขุดออก
แน่ลอยเลยว่ะ
ครับ ตรงนี้ดินหลวมเลยนะครับ ลบไปลบนะ เพื่อความปลอดภัยครับ ครับ นี่จะหันรถลงนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังรถเดือดกรอบนะเว้ย
หมุนอีกครั้งหนึ่งเพี้ยน เอาไป หักของเขาอีก เพี้ยน
เออก็พิษตัวนี้พ่อ นี่นะ เออ เออโน
เฮ้ยเอารถออกก่อนบ่
มันน่ะหมุนพิดด้านอ่ะ มึงอะหมุนพิดด้าน
เออวนไป เด็ดดิ
แม่งยกลอยเลย
เออนั่นแหละพอวางลง
เฮ้ย ใจง่ายไปตอน
ครับ
ว่าจะไปได้ รถไปเลยพ่อ อย่าพ่อ
แบบนี้แถวรถลงไปข้างล่างนะครับ SK04 นะครับเดี๋ยวมาดูการทำงานนะครับเราจะขุดสระนะครับเลี้ยงปลาทำเกษตรพอเพียงนะครับ โคกหนองนานะครับเดี๋ยวก็ ให้เพื่อนกดติดตามนะครับว่า พวกเรา จะมีแนวทางที่ดีหรือ มีเทคนิคอะไรนะครับมาให้เพื่อนได้ดูกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับผม นะครับนี้เราจะเอาไปขุดสระนะครับ SK04
อ๋อน้ำพุดต้นมะนาว
ครับเดี๋ยวมาติดตามคลิปต่อไปนะครับขุดสระนะครับอันนี้เรา ตั้งหลักนะครับว่าจะ มีแนวทางแบบไหนนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับ นี้ เอามะนาวออกนะครับแต่ว่า เราเอาไมโครตักเพื่อไม่ให้มันตายนะครับ ไหลลงครับเกียงกันเต้ดิครับไม่เหลือ ไม่น่ารอด
อะไรคืนซ้ำตาย ไม่เหลือสอบตาย ได้เยอะได้เยอะ เฮ้ย
ต้นนุ่นต้นนุ่น
เอามะพร้าวก้อนเอามะพร้าวออกก้อนน่ะ
ครับ
เอามะพร้าวออกก้อน
เราไม่ให้มันตายครับแต่คงไม่จะรอดไหมเนาะ จะได้นะครับ ครับโชเฟอร์แล้วครับโชเฟอร์แล้วครับ
วางตรงเก้าเลยแหละ วางตรงนี้ได้เลยนี่
นะ เอาเลยเลย
มันต้องออกมานี่อีก
นะครับมันต้องมีคนบอกครับเพราะมองไม่เห็น ครับ ครับดูโชเฟอร์แล้วครับ ฮะ
ยกวะเนี่ย
ยกเลยเหรอ เราจะเอามะพร้าวไปปลูกนะครับมันต้นใหญ่แล้วครับเสียดายนะครับ
เดี๋ยวเอาน้อยมาก่อนแล้วเอาน้อยมาวางก่อน
เอามากองนี้กัน ครับ ดูดินกับต้นนะครับมาคนละเรื่องกัน มาต้อง เอ็ด มาต้องเอาดินมาดอกเอาแต่ต้นมาครับพอ
เทมองเก้า
เดี๋ยวดินไปเทไว้
เออเทตรงนั้นเลย
ครับ ครับ นี่เรากู้ชีพมะพร้าวนะครับ ทางนู้นทางนู้น พอพอพอ ครับ <laughs>
ไปแล้ว
หายท้องเลยครับมะพร้าว เดี๋ยวเราจะเอาต้นมะนาวอีกต้นหนึ่งก็พอนี่นะมะพร้าว
เดี๋ยวจะต้นค่ะ เดี๋ยวจะต้น
ครับ
เฮ้ยเฮ้ย
อยากรุดอยากแฟ
เฮ็ดทำไมไม่ปิดประตูอ่ะเฮ็ด ไปปิดประตูเดี๋ยวแอร์มันจะออกเบิด
ไม่ได้เปิดแอร์
เปิดแอร์บ่ ปิดประตูก่อน
มันไม่ได้เปิดไม่เป็นไร
ฮะ ว่า
เปิด
ไอปิดเปิดไปนะ มันจะรอดไหมเนี่ยเฮ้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 ย ผมเองต้องออกเฮ้ยพุ่ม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 ถอย ครับก็เราก็จะ มีตุ๊กแกหนึ่งตัวนะครับตรงนี้ครับ เฮ้ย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 อะไรเนี่ย บึ๊บ โอเคครับ <laughs> เดี๋ยวมะนาวอีกต้นนะครับเดี๋ยวเอามะนาวออกหนึ่งต้นก็ตอนนี้ก็เสร็จเดี๋ยวเราก็จะไปขนดินมาใส่นะครับ ทีมงานลำไปมากนะครับก็ตอนนี้ ก็มะนาวออกเพื่อจะถมดินนะครับให้มันสูงขึ้นนะครับ <laughs> เอาดินมาใส่ถมเลยครับ จะรอดไหมน้องมะนาวครับ
ได้นะ
ครับ ช่างพีทครับช่างพีทคนขับครับ ยังไม่เก่งนะครับก็ออกตัวก่อนนะไม่เก่ง ก็ตอนนี้เราออกแมคโครไม้ใหม่นะครับก็ยังไม่มีใครขับเก่งนะครับก็ฝึกไปเรื่อยๆนะครับเพื่อจะ เอาไปใช้งานได้อย่างจริงนะครับ ค่อยๆทำนะครับเดี๋ยวก็เป็นนะครับเพราะว่า เราเพิ่งหัดกันใหม่ๆนะครับ เราคิดว่าเราจะรับงานของตัวเองก่อนนะครับก็คือเอาดินที่บ้านนะครับมาใส่ของตัวเองก่อนนะครับแล้วก็จะรับงานนอกนะครับเมื่อเราขับเก่งแล้วนะครับ ครับ โอ้อันนี้สวยงามครับ อย่างนี้
ไม่เอา
ครับผมก็เดี๋ยวมาติดตามผลงานอีกต่อไปในคลิปต่อไปนะครับก็เดี๋ยวจะไปขุดดินกันนะครับ ทีมงานแมคโครลำไปมาศนะครับทีมงานใหม่นะครับเราฝึกฝนกันไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณที่กดรับชมนะครับจนจบคลิปนะครับ